แค้นฝังลึก ญี่ปุ่นประท้วงไล่ G7 ปะทะตำรวจเดือดฮิโรชิมาคาใจไบเดนไม่ขอโทษบอมประชาชน มากันครบหน้าอเมริกาและพรรคพวกในการประชุม G7 ที่ฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐไม่มีแผนที่จะกล่าวคำขอโทษในนามของสหรัฐจากการใช้ระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิในปี 2488 สงครามโลกครั้งที่ 2 ตามคำกล่าวของเจค ซัลลิวานที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติไบเดนหนึ่งในผู้นำ G7 จะเข้าร่วมการประชุมสุดยอด 3 วันของกลุ่มประชาธิปไตย เครื่องบินของผู้นำสหรัฐจะลงจอดที่ฐานทัพนาวิกโยธินสหรัฐในเมืองอิวาคุนิ ซึ่งก็อยู่ห่างจากฮิโรชิมาไปทางตะวันตกเฉียงใต้ราว 50 กิโลเมตร ในบ่ายวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเขาจะเป็นประธานาธิบดีคนที่ 2 ของสหรัฐอเมริการองจากบารักโอบามา ซึ่งเยือนเมืองที่ถูกทำลายล้างจากการโจมตีด้วยระเบิดปรมาณูลูกแรกของโลกโดยสหรัฐในช่วงของการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 แม้ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเต็มใจเป็นพรมเช็ดเท้าให้วอชิงตัน แต่ประชาชนไม่ลืมความเจ็บปวดที่ได้รับครั้งระเบิดลง คนตายนับแสนจนถึงทุกวันนี้หลายฝ่ายยังคงงงว่าทำไมสหรัฐทิ้งบอมลงเกาะที่มีแต่ประชาชนไม่มีกองทัพญี่ปุ่นตั้งอยู่ วันที่ 20 พฤษภาคม 2566 สำนักข่าวสปุกนิกและ Global Times รายงานว่าการประชุมสุดยอด G7 เปิดขึ้นที่เมืองฮิโรชิมาของญี่ปุ่นท่ามกลางกระแสการประท้วงของประชาชนญี่ปุ่น การประท้วงครั้งนี้เป็นเพียงฉากใหญ่สำหรับการเผชิญหน้าของไบเดนกับจีนอย่างเปิดเผย ผู้ประท้วงชุมนุมรอบสถานที่การประชุมสุดยอดพร้อมกับมีการตะโกนคำขวัญ เช่น พวกจักรวรรดินิยมสหรัฐ ผู้ก่อการร้ายอันดับหนึ่งและหยุดพันธมิตรนาโต ผู้ประท้วงหลายร้อยคนรวมตัวกันที่สวนฟูนาอิริดาอิชิในเมืองฮิโรชิมา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานที่จัดการประชุมสุดยอด เพื่อประณามกลุ่มผู้ชี้นิ้วที่โฆษณาระเบียบโลกในรูปแบบของตนเอง ในสถานที่ดังกล่าวมีป้ายและป้ายขนาดใหญ่ที่เขียนว่าจัง G7 ไม่ก่อสงคราม และไม่สนับสนุนพันธมิตรทางทหารญี่ปุ่นและสหรัฐและอื่นๆอีกมากมาย กลุ่มผู้ประท้วงรวมตัวกันรอบสถานที่ประชุมสุดยอดพร้อมกับมีการตะโกนคำขวัญพวกจักรวรรดินิยมสหรัฐผู้ก่อการร้ายอันดับหนึ่งหยุดโกหก หยุดสงคราม หยุดพันธมิตรควอดและหยุดพันธมิตรนาโต ในบรรดาผู้ประท้วงมีโคดีเออร์บัน สมาชิกกลุ่มพลเมืองต่อต้านสงครามของสหรัฐกล่าวว่าการประชุมสุดยอด G7 ที่นำโดยสหรัฐเป็นการซ่องสุมของประเทศร่ำรวยที่สร้างความตึงเครียด ชายวัย 32 ปี ซึ่งเดินทางมาไกลจากบ้านเกิดในรัฐโอเรกอนของสหรัฐกล่าวว่ามันสำคัญสำหรับเราในฐานะคนอเมริกันที่ต้องมาที่นี่ และบอกว่าคนของเราไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกับรัฐบาลสหรัฐเราร่วมกันต่อต้านวาระของ G7 เนื่องจากเป็นวาระของรัฐบาลที่ร่ำรวย ไม่ใช่วาระเพื่อสันติภาพและเสถียรภาพ มีการประท้วงและการชุมนุมในหลายสถานที่ในฮิโรชิมาและเมืองอื่นๆของญี่ปุ่น เนื่องจากผู้คนจากทั้งในและต่างประเทศพากันออกมาที่ถนนเพื่อต่อต้านการประชุมในปีนี้ นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่น ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานหมุนเวียนของ G7 ได้เลือกเป็นเจ้าภาพจากการประชุม G7 ที่เมืองฮิโรชิมาเพื่อแสดงจุดยืนรับใช้วอชิงตันอย่างสุดลิ่ม เป็นนายหน้าชักนำนาโต้ผนึกควอดกลายเป็นนาโตเอเชียอย่างเต็มรูปแบบ เจมส์ แบลลี่นักเขียนและนักประวัติศาสตร์ขายดีของเอเชียและอินโดแปซิฟิกกล่าวว่า การที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐระเบิดใส่ปักกิ่งอาจครอบงำการประชุมสุดยอด G7 ที่ฮิโรชิมา แต่สิ่งนี้จะถูกลืมทันทีที่เขาบินกลับบ้านเมื่อปัญหาผิดนัดชำระหนี้รออยู่ มี 90 ประเทศที่จะเดินทางไปที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในเดือนหน้า ทุกคนต้องเข้าร่วมบริกส์แบลลี่ชี้ให้เห็น ดังนั้นแถลงการที่พวกเขาจะออกในที่ประชุม G7 คือเราต้องระวังการรุกรานทางเศรษฐกิจของจีน ความน่าเชื่อถือของไบเดนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้รับความเสียหายจากการรุกรานทางเศรษฐกิจของรัฐบาลของเขา ในการยึดทรัพย์สินและการเงินมูลค่าหลายร้อยล้านของรัสเซียหลังจากการเริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครน ดังนั้นเมื่อประเทศในเอเชียพูดว่าลาก่อนท่านประธานาธิบดีและเขาจากไป พวกเขาก็จะหันไปหาจีน นั่นก็คือคู่ค้าอันดับหนึ่งของพวกเขา สิ่งนี้มีนัยยะสำคัญอย่างที่สุด ในขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นกำลังวาดภาพจีนว่าเป็นภัยคุกคามเพื่อสร้างความชอบธรรมในการละทิ้งข้อบังคับด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ตามรัฐธรรมนูญหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เพียงเพื่อป้องกันตนเอง แต่นักประวัติศาสตร์กล่าวว่าอันตรายที่แท้จริงมาจากสหรัฐแบลลี่นั้นย้ำว่าชาวญี่ปุ่นทุกคนอาศัยอยู่ภายในระยะ 80 กิโลเมตรจากทหารอเมริกัน ชาวอเมริกันลองถามตัวเองดูว่าทำไมเราถึงต้องการทหาร 55,000 นาย ผู้ติดตาม 45,000 คน เหตุใดเราจึงต้องมีชาวอเมริกัน 100,000 คนเพื่อยึดครองญี่ปุ่น ภัยคุกคามทางทหารต่อญี่ปุ่นมาจากสหรัฐอเมริกา และญี่ปุ่นต้องแสดงความเคารพและกล่าวว่าเราจะเพิ่มงบประมาณทางทหารของเราเป็น 2 เท่า และซื้ออุปกรณ์ของล็อกฮีดเพิ่มครับท่าน แบลลี่กล่าวว่าประเทศเดียวที่พูดเรื่องสงครามกับจีนคืออเมริกา ประเทศในเอเชียต้องการค้าขายกับจีน พวกเขาไม่ต้องการเป็นประชาธิปไตยแบบเสรีนิยม พวกเขาไม่ต้องการให้เมืองของพวกเขาดูเหมือนซานฟรานซิสโก พวกเขาไม่ต้องการให้มีประชาชนแตกแยกเหมือนสหรัฐอเมริกา พวกเขาต้องการเป็นเหมือนสิงคโปร์ พวกเขาต้องการการค้า มีเสรีภาพในเอเชียมากกว่าอเมริกา มีอิสระที่จะเดินไปตามท้องถนนในเวลา 4 ทุ่มยามค่ำคืนอย่างปลอดภัย นั่นหมายถึงอเมริกากำลังจะทำให้ญี่ปุ่นเปลี่ยนไปใช่หรือไม่ ประชาชนต้องการเช่นนั้นจริงหรือ